สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้กลับมาอยู่กันในเกม Minecraft กันอีกแล้ววันนี้นะครับ <laughs> เรามาเปิด Lucky Block กันอีกแล้วนะครับ
เจอพี่ตูนหัวเธอกูยังไง
สวัสดีค่ะ
ไง
วันนี้เรามาเปิด
เจอสกินเนี่ยผม
Lucky Block วันนี้นะครับแล้วก็มาเปิด Lucky Block กันนะครับผมกันอีกเช่นเคยวันนี้เราก็อยู่กับพี่บอย kyoyakunch ที่พูดไปตอนแรกนะครับที่พูดเบาไปตอนแรกนึงเพราะว่าไม่คิดเลยผมจะต้องมาสู้แบบนี้จริงๆนะครับผมก็ทุกคนรู้ไหมครับว่าวันนี้เราสู้กับอะไรทุกคนก็เห็นหน้าปกคลิปแล้วจะรู้กันแล้วเดี๋ยวเราสู้กับอะไรนะครับ
ภาพไปตรงปก
อ่าน
สู้กับเพชรโจน
ใครวาด
กูเองอะ
ก็จริงๆตอนแรกผมหา skin พี่ตูนมาเจอนะอยู่บอยมันก็เอาดมไหนไม่รู้ไปวาด skin ให้ผมนะก็คือเลยได้ skin มันเป็นแบบนี้นะนี่แหละบอยเป็นคนวาด skin นี้จริงๆนะอันนี้ผมไม่ได้ตอแหลนะผมพูดจริงๆทุกคนก็ต้องดีใจด้วยครับว่าที่เราสู้กับพี่ตูนได้วันนี้ก็เพราะว่าพี่บอยวาดให้นะครับผม
เห็นเด็กไม่ดันไปกี่ไลน์นะ
หกสิบแปดไลค์วันนี้เรานะครับมาเปิด
เดี๋ยวเดี๋ยว
Lucky Block Nightmare กันนะครับผมไม่รู้ไปว่าอะไรรู้แค่ว่ามันอ่านว่า Nightmare
นายแม่ว่าฝันร้ายไป
เออใช่โอ้โหยังเก่งอ่ะ
เฮ้ยกูจะขอตกขอตก
<laughs> ไม่ตกโอเคนะผมตามพิธีเหมือนเดิมนะเราจะไปบนต้นไม้นะครับผมมามามาเออมามาวางแล้ววางแล้ว วางวางวาง เออมาพร้อมนะหนึ่งสอง
สอง
สาม
สาม
ปึ๊บ เอ้ย ได้อะไรอ่ะเอ๋ Nightmare อ๋อเตาเผาอุ้ย
ว้าว
อุ้ยบอยเตาเผามีตาด้วยดูดิเนี่ยดูตาดิ
ว้าวนี่มันว้าว
โอ้ นี่มันมองเราอ่ะโอ้โหเป็นฝันร้ายมีตาด้วยอ้ายโอ้โหฝันร้าย
ฝันร้ายฝันร้ายแล้วก่อนที่
ฝันร้าย ทำไมทำไมใส่สกีพี่ตูนแล้วไม่เห็นวิ่งเร็วเลย อ่ะเราเปิดต่ออุ้ยก่อแดง Red Diamond
เฮ้ยนี่มั้น
วู วู้วู้ ปึ๊บอุ้ยเตาเผาอีกแล้วเอ้า
อ้าวเกมหมดศูนย์
game mode หนึ่งทำไมอ่ะ
เกมหมดศูนย์ด้วยโอ้
โอ้ยกระต่ายนะค่ะโอ้โหโอ้โหชุดก่อนไม่กันเลยเหรอเนี่ย
ย
อือหือ ชื่อ Lucky Block ก็บอกอยู่นะครับว่าฝันร้ายโหฝันร้ายจริงว่ะ ไม่จะได้ของดีไหมเนี่ย
สโลว์คุณเลยครับแต่เกียรติพิมพ์เคีย
อ๋อ slow อุ้ยเสียงโชคลองเสียงดูสิ
เกียรติเคียไม่ถูก
อู้ ไม่ได้เพชรมา เก็บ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 โอ๊ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหกำลังจะบอกเลยมันมาจากไหน
โอ้ ฝันร้ายจะจัดอะเกมกูไม่เล่นแล้วงอนเกมแม่งแย่
ก็ฝันร้าย
กูไม่จะฝัน
Lucky Block ฝันร้ายอ่ะ
ไม่จะของแย่ๆ
ปึ๊บอะไรอ่ะเอ้ยบนท้องฟ้า
เฮ้ยอะไรวะ
สายสายสาย
โอ้โหเฮ้ยพี่ผมมาซ้ายดีกว่านี่
โอ้ยโอ้โหดีนะไม่ตายมันใหญ่ขนาดไหนเนี่ยโอ้โห มาต่อไปเหล็ก ปึ๊บอุ้ยหมา อุ้ยน้องหมา
มีสโนว์บอล
รวมพลัง รวมพลังกัดหมา กัดมันเลยกัดมันเลยเย้
โจ้ กูฆ่าหมามึงตายหมดได้ดิ
หมาเหมือนกูอ่ะเอ้าเค้กเหมือนกัน Happy Birthday อืมไม่ใช่วันเกิด
เอ้าวันเกิดมึงเหรอวันเกิดมึงเหรอที
ไม่ใช่ โอ้โหโอ้ โอ้ยปิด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  ปิดก่อนปิดก่อน โอ้ย ฝันร้ายฝันว่าเจอแก๊สทำอะไรอ่ะ อ้ายระเบิดน้องหมา อี เดี๋ยวมีอะไร drop เนี่ยไม่มีอะไรเอ้า
ว้าย
ตายเองตายเองอย่างกากอ่ะอุ้ย pickaxe ที่มันขุดแล้วมัน drop มาเยอะนะครับวันนี้คือที่ขุดแล้วมัน drop เยอะมาก กูเอมาล่อเอ้า
ก็กูมี
เลมาล่อเข้าตัวบอย
ไม่มีในตัวเมื่อกี้กูเห็นไปแล้วว่าเรากูเลยโยนออกแล้วนี่มันแล้วกลายเป็น lucky block
เอ้าอะไรวะเราอาจจะต้องลองบวกดูนะครับว่าเผื่อมันอาจจะโชคดีไม่รู้ว่า Nightmare เนี่ยโชคดีหรือโชคร้ายอันไหนมันจะดีกว่ากันนะ
โอ้ยแม่งฝันร้ายกู
โชคดีนะบอยเราจะเก็บเพชรไว้นะเผื่อแบบว่าเราเจอ เอ บี ซี ให้แลกของนั่นเอง
ฟฟ้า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 
เราเอาสักสองกล่องแล้วกันจะได้อะไร
ทีช่วยด้วยครับพี่
สองกล่องอ้าววางแล้วหายอ้าวมันไม่ได้บวกให้เรานี่ ทำไมบวกแล้วมันให้เรามาคืนน่ะอ๋อนี่ไงได้แล้ว อุ้ยได้เค้ก
มึงแม่งอ่อน
ปึ๊บ
โอเค
บอย ถ้าเราบวกมาได้อ้าว
ว่า
ถ้าเราบวกเราไม่ได้โชคดีนะ มันไม่ได้โชคร้ายเว้ยใช่นี่เราบวกมาแล้วนี่เรียบร้อยมากองบวกต่อของไป
คนอย่างคนอย่างเราคงไม่มีปัญญาบวกหรอกเพราะว่ากูไม่มีอะไรบวกเลย
มี อันนี้คืออะไรอ่ะเออ แรงไหม
ไม่เข้าครึ่งหัวใจ
เอ้า คือหัวใจก็แปลว่ามี damage นะสิหุยดาบดาบชมพู damage สิบสี่เฮ้ยอ่ะเฮ้ยอ่ะ
ใช่กูก็มี
<laughs> สนุกจังเลยแกล้งคน หุยดาบ damage เจ็ด blue soft เอ้าเสียงโชคแล้วบอลไม่ได้อะไร
อะไรวะ เออแม่งเก๋
โอ๊ยอะไรอ่ะอ้าวไม่มีอะไรเหรอแค่ตอนคืนเฉยๆงงเลย
fuck
ว่างเปล่าเอ๊ะว่างเปล่าบ่อยจัง
ได้กอสีแดง เพราะกอสีแดงดีกว่า
สีแดงใส่อยู่มันก็ไม่ค่อยดีมากนะมันกากเอาอย่างเงี้ย
โอ้ my god
<laughs> ว้าย โอ้โหแบบเราพังแล้วทุกคนปึ๊บอุ้ยธนู
โอ้โห นี่กูกูติด อืม
อะไรอ่ะฮัลโหล
เฮ้ยเพื่อนเคสเวกให้หน่อย
อุ้ย แร่ ทำไมบอยไม่เคลียร์อ่ะบอยโตแล้วนะ <laughs> ไหนเราลองขุดโคดิโอ้โห
เออ
drop อย่างเยอะ โอ้โห
กูชิวตัวเองก็แหละก่อน
โอ้ย เก็บทีแรกเลยนะที่ขุดมันแบบมันคูณเยอะมากนะครับปึ๊บเสียงโชค อุ้ย อะไรอ่ะไม่ drop อะไรโอเคเราแร่ไปหมดเลยครับนี่อุ้ยแร่เรืองแสงชุดเกราะแดงอาจจะดีก็ได้นะ
ดีสุดแล้วสีแดงอ่ะ
ใช่เหรอรู้ได้ไงได้ชุดเกราะอื่นแล้วเหรอ
ก็กูเจอแล้วสีสีฟ้ากูลองแล้วกาก
<laughs> ได้เหมือนกันเว้ยได้ระเบิดเหมือนกัน
กูเอาคืนมัน มันเอาคืนกูแล้ว
อุ้ย ลองกระโดดดูดิลองกระโดดลองกระโดด
มันสูงเกินไปมันกูบอกกระโดดแล้วมันไม่ใช่
เอาเหรอ เอา
มันสูง
ปึ๊บที่ขุดอีกละที่ขุดอันเดิมเลยทิ้งไปนะครับ โอ้ย creeper อีกแล้ว
กูกระโดดไม่ได้เจ๊นะ
โอ้โหแกะ สรุปว่ามันจะได้ชุดเกราะไหมเนี่ย
กูกระโดด กูกระโดดไม่ได้เวท
ในีน้ำก็ว่ายไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ในน้ำมาได้เธอว่า
อ๋อโอ้โหเปิดแก๊สได้ใต้น้ำ
ใต้ดินใต้ดิน ก็ดีนะจะได้กำจัดในตัวเสียงร้องมันหวานแบบ
mrteekung อะไรซ่อนอะไรวะ อันนี้อะไรเนี่ย มีกล่องโอ้โหเกลือดูแล้วไม่น่ามี เอ บี ซี นะเราไปขุดต้นไม้แล้วก็มาบวกเพชรบวกกันดีกว่านะครับผมมาเรามาดูกล่องบวกกันดีกว่าร้อยบวกวิดาบฟ้าบอยเหมือนว่าสีฟ้ามันจะดีกว่านะ
ยอม ใช่เหรอรู้ได้ไง
เดี๋ยวเราลองครับดาบแดงดีกว่าก็ดาบ ฟ้ามันแรงอ่ะมาเราลองดาบสีนี้นะครับเอ๋วาง stick อันเดียวเราได้ดาบบอยครับดาบได้
เออว่ะอ๋อใช่กูจำได้
นี่ไงเราได้ชุดก่อนนะครับผมนี่สีแดงโอ้โหสีแดงก่อทองเลยนั่นแหละอันนี้กล่องบวกนะอุ้ยนี่ไงได้สีฟ้าแล้ว นี่ต่อไปเราขาดกางเกง
เนี่ย
ได้กางเกงมาแล้วอู้ก่อทองแล้ว ปึ๊บอุ้ย emerald ปึ๊บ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 นี่เรามาลองขุด emerald เลยนะครับอ้าว ทำไมขุด emerald แล้วมัน drop มันเดียวว่ะเฮ้ย โอ้นี่ไงได้แล้วได้แล้วโอ้โห ดู emerald เยอะเลย <laughs> ไปดูเก็บแล้วก็ได้คือมันเยอะมากเว้ยเอาสักแค่ หกกล่องก็พอละ
มึงกอสีทองหมดเลยปะ
ฮะ
มึงกอสีทองหมดเลยปะ
ใช่หมดเลยหุ้ย บอย แรงไหม
ไม่เข้าไม่เข้า
ตีดาบ damage ร้อยสามสิบนะ กล่องโอ้แอปเปิลแล้วก็ lucky block พอแล้วนะฮะเอาแค่นี้พอ ปึ๊บ
อะไรวะ
อะไร ได้ธนูมาแล้วนี่ไง
ใช่
อ๋อมันดอกมาหลายดอกอยู่เนี่ยเอาธนูหมดอ๋อนี่ไงได้มาเพิ่มแล้ว อ๋อ อ๋อคือมันยิงธนูหมดเลยนี่ว่า โอเคมา ปึ๊บ diamond แล้ว
พูดหลายรอบทำไมนายต้องพูดหลายรอบแล้วไม่เข้าใจ
ปึ๊บยา โอ
โอ้เย้อะจังวะ
ยมันจะได้แกอะไรนักหนาเนี่ย
หยุด
ปึ๊บ โอ้โห มาเปิดต่อนะครับตอนนี้เราเหลือสิบหกกล่องแล้วนะครับผมกล่องบวกเราหมดแล้วว้าย
โอ้โห
<laughs> โชคดีบอย ปึ๊บเพชรกล่องโอเคเราแค่แอปเปิลก็พออุ้ย
โอ้ my god
อืม มา ปึ๊บ โหได้แต่ละอย่างนี่มันจะไม่ได้แบบของดีแล้วเหรอมันจะมีของดีไหมเนี่ย เหมือนแบบว่าวันนี้แบบดวงบอยจะไม่ค่อยดีนะอืม
ก็ของมันมีแค่นี้มันจะให้เอาอะไรมากวะ
อ้าย มันมีอีกมันมีเยอะกว่านี้ แต่มันไม่ได้อ่ะดูดิโอ้โห เสี่ยงโชคอีกแล้วนะครับทุกคนออกของเต็มอ่ะทิ้งไปแล้วกัน
นายจะเอาอะไรมากแล้วว่าของมันมีแค่นี้อ่ะ
ก็จะเอาดาบ damage หนึ่งล้านอ่ะมาตีอ่ะ
มันไม่มีสักหน่อย
<laughs> กล่องครับผมไม่มี ปึ๊บ ปึ๊บโอเคหมดแล้วบอยหมดยัง
เหลืออีกสิบห้ากล่อง
เดี๋ยวเราก็ไปจัดของแล้วก็ไปสู้กับบอยพี่ตูนเลยดีกว่านะผมไปเจอกันเลยโอเคนะครับตอนนี้พวกเราก็จัดของแล้วก็เปิด lucky block เสร็จแล้วผมบอยพี่จะไปสู้กับบอยพี่ตูนกันแล้วนะผมก่อนที่เราจะไปสู้กันนะทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์ให้กำลังใจพี่บอยในการวาด skin ด้วยนะครับผมพี่บอยใช้เวลาวาดกี่นาทีครับ
สามนาทีเองครับผม
ทำไมวาดเร็วเลยสามนาทีมันคือมันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็กูคิดไว้ในหัวแล้วว่าเป็นไงเพราะกูดูกูรู้ลูก
เจอขอบคุณนะ โอเคมาบอยกินอะไรเสร็จยัง อ่ะรอบอยกินนะครับมีแค่นี้เหรอโอเคไปแล้วก็ไปสู้กันเลยพี่ตูนมาแล้วอือพี่ตูนทำอะไรได้ครับเนี่ยอือพี่ตูนแบบอุ้ยอุ้ย
มีแค่นั้นแหละ มีแค่นั้นเออ นี่ อู้ตีไวจังกูวิ่งเร็วกว่าเว้ย
เร็วโอ้เร็วจริงว่ะมาเรามาจัดการโอ้ยโอ้ยโอ้ยวิ่งเร็วเกินโอ้ยตีไม่ทันโอ้ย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 มองไม่เห็นมองไม่เห็นตีไม่ทัน
เออ
บอย พี่ตูนไล่มึงอยู่อะ
อ้าวบอลเลยกู
โอ้ โอ้โหพี่ตูนตีเราไม่เข้าเลยนะครับไอ้ โอ้โหวิ่งเร็วจัด วิ่งเร็วจัด วิ่งไปวงกลมไหมนะ
มีวงกลมเอ้ยหมามึงอะหมามึงอะทีหมามึงกู
แล้วมึงจะตีกูทำไมล่ะ
เอาผิดตัวเหรอนามใครพี่ตูนมากเลย
ทำไมเดียวก็ ก็ skin เดียวกันอะ พี่ตูนพี่ตูนโหดแต่คำเนี้ยวิ่งเร็วไปแล้ว
โอ้ยมันตายยากจังวะทำไมกูไม่เลือด
เรียกเขามันเลยเหรอฮะกล้าเรียกเขามันเลยเหรอ ฮะ
มาถึงอ่าเออขอโทษ
พี่ตูนเย้พี่ตูนตายแล้วมาเรามาต่อเลย
มาดิมามาดิมามาดิมา
เออวายกูก็มีเหมือนกันกูก็มีเหมือนกันมียุ่งมีคนเดียวเหรอฮะคิดว่าจ้าคนเดียวเหรอฮะฮะ
มึงคิดว่ากู มึงคิดว่ากูเจ็บเหรอมึงคิดว่ากูเจ็บเหรอฮะมึงคิดว่ากูเจ็บเหรอ
เออ
อย่า
โอ้มันโมโมจริงๆนี่ทุกคนนะ เรียบร้อยโดนไปแล้ว เกิดอะไรขึ้น
อ๋อตีแค่นิดตีแค่นิดเดียว
นายจะตายไหมอะเราไม่ไหวแล้ว เราจะโมวาริเคตถ้านายไม่ผ่านเรานายจะตายนะมามาสู้กัน ไอ้ก่อนได้แตกแล้วอ่ะเราให้นายกินยาข้อหาที่เราพานายมาเจ็บข้างนอกมากิน มา
แป๊บนึงนะ
เออเออ
กูติดสโลว์
เย้
ฮะ
แบบนี้เขาโกงไหมอ่ะ
โกง
โกงเหรอบอยไม่โกรธหรอกเนาะเพราะว่าบอยก็ยังโกงเราในมิเกมเลยนะครับผม
ไอ้โกงไม่ได้โกงพวกกูสามัคคี
เออนั่นแหละนะครับทุกคนสงสัยว่ามินิเกมไหนก็เป็นคลิปมินิเกมที่น้องไข่มาเล่นด้วยนะครับคือเป็นคลิปที่สองเนาะโอเคนะถ้าใครชอบคลิปนี้ที่เราไม่ตายเพราะว่าเราบอยดาบบอยมันเบาไปไงดาบเรามันร้อยหนึ่งนะครับโอเคนะผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกดใจให้น้องสองคนนะผมชอบกันไปก็เดี๋ยวจะคลิปเหมือนเดิมเนาะเนี่ยเดี๋ยวก่อนจะแตกแล้วเนี่ย
ถึงยังวะ ครับผมไปกันมาด้วย
ก่อนแตกแล้ว
เออไปปิดคลิปเลยบาย
โอเคบ๊ายบาย